นี่อ๋อเพื่อนมึงเหรอหวัดดี หวัดดีแหม อยู่คนเพชรบุรีนี่ หน้าตาดีเข้าท่าดีไม่เหมือนไอ้เพชรบุรีตัวนี้ดำปึ๊ดปื๋อเลย ว่ากูดำ เฮ้อ คนเรามันก็มีดำมีขาวบ้างแหละขนาดนอกยังดำอย่างนี้ข้างในมันจะดำแค่ไหนวะนะมึงรู้ไหมเคยเห็นไหมไอ้ มก กูไม่เคยเห็นหรอกแต่กูเดาออกเว้ย โอ้ชีวิตมึงทำไมมันเป็นกระลูกกระลากอย่างนี้ว่าดำไปปี โถ่ดำเด่นดูดีเด่งได้ด้วยดูดังดวบเว้ยเฮ้ย พวกมึงนี่ทะลึ่งกันใหญ่แล้วนะ ทะลึ่งกันใหญ่แล้ว เอาละทีนี้ว่ามึงจะเล่าก็เล่าต่อไปทีนี้ ไอ้มกมันอยู่มันจะได้ช่วยกันฝังหน่อยเว้ยทีนี้นะ ทีนี้